นะคูคันนาไถตามร่องไปนู่นนะคะไถตามร่องเพื่อเป็นการกลบนะกลบนะวัชพืชเนาะกลบวัชพืชทางกับที่เราไถเอาไว้ก็คือเป็นไถควางไถควาง นะคูคันนาไถตามร่องไปนู่น นะคะไถตามร่องเพื่อเป็นการกลบนะกลบนะวัชพืชเนาะกลบวัชพืชข้าว นะเกิดกันได้ทั่วถึงถ้าเม็ดก้อนดินเม็ดใหญ่ๆอยู่นะก้อนใหญ่ๆอยู่ เมล็ดข้าวก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ นะก็ทำให้ดินร่วนซุยนะทำให้ดำง่ายหรือหว่าน นะหว่านเมล็ดข้าวดินก็ร่วนซุยก็จะเกิดได้ง่าย อันนี้หว่านนี้ตอนเช้า นะปรากฏว่ามีน้ำเยอะแยะเลย นะตรงนี้ก็ นะชาวนาพร้อมนะคะสักหน่อย ดินนะคะ นะข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวก็ต้องหว่านคนละ แปลงจะมาหว่านผสมกันไม่ได้ นะข้าวเบาจะต้องหว่านในที่เนาะเป็นไถดะ แล้วสักหน่อยนะคะเขาก็จะมาไถแปรเพื่อที่จะ หว่านเมล็ดพืชเมล็ดข้าวลงไป นะคะให้เมล็ดหว่านนี้ตอนเช้า นะปรากฏว่ามีน้ำเยอะแยะเลย นะตรงนี้ก็ นะชาวนาพร้อมนะคะสักหน่อย ดินข้าว นะเกิดกันได้ทั่วถึงถ้าเม็ดก้อนดินเม็ดใหญ่ๆอยู่นะก้อนใหญ่ๆอยู่ เมล็ดข้าวก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ ก็จะเป็น ได้เลยนะคะ อันนี้คือการเตรียมพร้อมทำนานะคะเตรียมพร้อมทำนา ที่น้ำนะที่น้ำมีไว้หล่อเลี้ยงเขานะมีน้อยๆนะระยะ3 เดือน นะหลังจากที่เราหว่านแล้ว3 เดือน4 เดือนนะก็ทำให้ดินร่วนซุย นะทำให้ดำง่ายหรือหว่าน นะหว่านเมล็ดข้าวดินก็ร่วนซุยก็จะเกิดได้ง่าย อันนี้ต้องมาใส่ ปุ๋ยเคมีเลยเอาปุ๋ยเรานี่แหละนี่เพื่อคือจาก อะไรคะจาก พืชจากใบพืชจากอะไรนี่แหละ คือชาวนาเตรียมพร้อมแล้วนะคะ นะชาวนาเตรียมพร้อมแล้วพร้อมที่จะ ลงมือทำนาแล้วค่ะเพื่อนๆฝนตกมาเมื่อวานเนาะฝนตกต้องเตรียมจะปลูกข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว ข้าวหนักหรือข้าวเบาข้าว นะเกิดกันได้ทั่วถึงถ้าเม็ดก้อนดินเม็ดใหญ่ๆอยู่นะก้อนใหญ่ๆอยู่ เมล็ดข้าวก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ คือชาวนาเตรียมพร้อมแล้วนะคะ นะชาวนาเตรียมพร้อมแล้วพร้อมที่จะ ลงมือทำนาแล้วค่ะเพื่อนๆฝนตกมาเมื่อวานเนาะฝนตกมาแช่นะฟางที่เป็นต้นข้าว นะที่ยังอยู่เราจะไม่เผานะคะเราจะให้หมักแล้วก็เปื่อยยุ่ยเป็นปุ๋ยนะคะเราไม่ทางกับที่เราไถเอาไว้ก็คือเป็นไถควางไถควาง แห้งสักหน่อยเขาก็จะมานะ หว่านเมล็ดข้าวเนาะหว่านเมล็ดข้าว นี่ค่ะไม่ใช่น้ำท่วมนะคะ พร้อมค่ะสำหรับชาวนาที่จะทำนาเนาะ ทำนานะไม่ใช่น้ำท่วม นะไปดูวิวค่ะเพื่อนๆวิวจะได้ไปเกี่ยวเดือนไหนอะหว่านได้เดือน เกี่ยวเดือนพฤศจิกาตุลาพฤศจิกานั่นคือข้าวปานกลางเนาะฉะนั้นพอได้แล้วสำหรับ ชาวนาเนาะ ชาวนาก็ลงมือเตรียมนะคะ เตรียมทำนาได้แล้วพันธุ์ข้าว นะก็จะเป็น ได้เลยนะคะ อันนี้คือการเตรียมพร้อมทำนานะคะเตรียมพร้อมทำนา ชาวนาได้ไถนาไถครั้งแรกนี่เราเรียกว่าไถดะนะคะเพื่อนๆ ก็คือไถตาม ร่องโคคันนา เนาะเป็นไถดะ แล้วสักหน่อยนะคะเขาก็จะมาไถแปรเพื่อที่จะ หว่านเมล็ดพืชเมล็ดข้าวลงไป นะคะให้เมล็ดนะเขาก็จะให้เมล็ดผลผลิตเราได้แต่ถ้าเป็น นะเป็นข้าวหนักหน่อยนะคะก็จะประมาณ เราหว่านบางคนหว่านช่วงนี้ก็ที่น้ำนะที่น้ำมีไว้หล่อเลี้ยงเขานะมีน้อยๆนะระยะ3 เดือน นะหลังจากที่เราหว่านแล้ว3 เดือน4 เดือนพร้อมและน้ำก็พร้อม ที่ก็พร้อมดินก็พร้อมนะให้ดู วิวตอนจบสวยๆค่ะ นะเขาก็จะให้เมล็ดผลผลิตเราได้แต่ถ้าเป็น นะเป็นข้าวหนักหน่อยนะคะก็จะประมาณ นะเราหว่านบางคนหว่านช่วงนี้ก็ได้ความรู้ไปด้วยเนาะ นะจะมีไถ นะไถดะก่อนนะคะอันอย่างนี้เรียกว่าไถดะนี่ อธิบายอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะชาวนาได้ไถนาไถครั้งแรกนี่เราเรียกว่าไถดะนะคะเพื่อนๆ ก็คือไถตาม ร่องโคคันนา นะฉะนั้นช่วงนี้น้ำพอได้น้ำมาน้ำก็จะมานะต้องมาใส่ ปุ๋ยเคมีเลยเอาปุ๋ยเรานี่แหละนี่เพื่อคือจาก อะไรคะจาก พืชจากใบพืชจากอะไรนี่แหละ พร้อมค่ะสำหรับชาวนาที่จะ ทำนาเนาะ ทำนาเนาะเป็นไถดะ แล้วสักหน่อยนะคะเขาก็จะมาไถแปรเพื่อที่จะ หว่านเมล็ดพืชเมล็ดข้าวลงไป นะคะให้เมล็ดหว่านนี้ตอนเช้า นะปรากฏว่ามีน้ำเยอะแยะเลย นะตรงนี้ก็ นะชาวนาพร้อมนะคะสักหน่อย ดินแห้งสักหน่อยเขาก็จะมานะ หว่านเมล็ดข้าวเนาะหว่านเมล็ดข้าว นี่ค่ะไม่ใช่น้ำท่วมนะคะ เนาะเป็นไถดะ แล้วสักหน่อยนะคะเขาก็จะมาไถแปรเพื่อที่จะ หว่านเมล็ดพืชเมล็ดข้าวลงไป นะคะให้เมล็ดก็ทำให้ดินร่วนซุย นะทำให้ดำง่ายหรือหว่าน นะหว่านเมล็ดข้าวดินก็ร่วนซุยก็จะเกิดได้ง่าย อันนี้ดวงอาทิตย์สวยๆกำลังตกดิน นะเป็นช่วงที่เรามาเดินออกกำลังกาย แล้วก็นะได้วิวสวยๆไปด้วยก็จะเป็น ได้เลยนะคะ อันนี้คือการเตรียมพร้อมทำนานะคะเตรียมพร้อมทำนาพร้อมค่ะสำหรับชาวนาที่จะทำนาเนาะ ทำนาดวงอาทิตย์สวยๆกำลังตกดิน นะเป็นช่วงที่เรามาเดินออกกำลังกาย แล้วก็นะได้วิวสวยๆไปด้วยชาวนาได้ไถนาไถครั้งแรกนี่เราเรียกว่าไถดะนะคะเพื่อนๆ ก็คือไถตาม ร่องโคคันนา นะคะ นะข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวก็ต้องหว่านคนละ แปลงจะมาหว่านผสมกันไม่ได้ นะข้าวเบาจะต้องหว่านในที่ชาวนาได้ไถนาไถครั้งแรกนี่เราเรียกว่าไถดะนะคะเพื่อนๆ ก็คือไถตาม ร่องโคคันนา นะคะ นะข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวก็ต้องหว่านคนละ แปลงจะมาหว่านผสมกันไม่ได้ นะข้าวเบาจะต้องหว่านในที่พร้อมและน้ำก็พร้อม ที่ก็พร้อมดินก็พร้อมนะให้ดู วิวตอนจบสวยๆค่ะ ต้องเตรียมจะปลูกข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว ข้าวหนักหรือข้าวเบานะฉะนั้นช่วงนี้น้ำพอได้น้ำมาน้ำก็จะมานะจะได้ไปเกี่ยวเดือนไหนอ่ะหว่านได้เดือน เกี่ยวเดือนพฤศจิกาตุลาพฤศจิกานั่นคือข้าวปานกลางเนาะฉะนั้นพร้อมค่ะสำหรับชาวนาที่จะ ทำนาเนาะ ทำนาพอแห้งสักหน่อยเขาก็จะมานะ หว่านเมล็ดข้าวเนาะหว่านเมล็ดข้าว นี่ค่ะไม่ใช่น้ำท่วมนะคะ มาแช่นะฟางที่เป็นต้นข้าว นะที่ยังอยู่เราจะไม่เผานะคะเราจะให้หมักแล้วก็เปื่อยยุ่ยเป็นปุ๋ยนะคะเราไม่จะได้ไปเกี่ยวเดือนไหนอ่ะหว่านได้เดือน เกี่ยวเดือนพฤศจิกาตุลาพฤศจิกานั่นคือข้าวปานกลางเนาะฉะนั้นพ่อจะได้ไปเกี่ยวเดือนไหนอ่ะหว่านได้เดือน เกี่ยวเดือนพฤศจิกาตุลาพฤศจิกานั่นคือข้าวปานกลางเนาะฉะนั้นพร้อมค่ะสำหรับชาวนาที่จะทำนาเนาะ ทำนา ที่น้ำนะที่น้ำมีไว้หล่อเลี้ยงเขาน่ะมีน้อยๆนะระยะ3 เดือน นะหลังจากที่เราหว่านแล้ว3 เดือน4 เดือนแห้งสักหน่อยเขาก็จะมานะ หว่านเมล็ดข้าวเนาะหว่านเมล็ดข้าว นี่ค่ะไม่ใช่น้ำท่วมนะคะ แห้งสักหน่อยเขาก็จะมานะ หว่านเมล็ดข้าวเนาะหว่านเมล็ดข้าว นี่ค่ะไม่ใช่น้ำท่วมนะคะ ได้แล้วสำหรับ ชาวนาเนาะ ชาวนาก็ลงมือเตรียมนะคะ เตรียมทำนาได้แล้วพันธุ์ข้าว นะก็ทำให้ดินร่วนซุยนะทำให้ดำง่ายหรือหว่าน นะหว่านเมล็ดข้าวดินก็ร่วนซุยก็จะเกิดได้ง่าย อันนี้ก็จะเป็น ได้เลยนะคะ อันนี้คือการเตรียมพร้อมทำนานะคะ เตรียมพร้อมทำนา พร้อมและน้ำก็พร้อม ที่ก็พร้อมดิน